ช่วงนี้มีคำถามเข้ามาบ่อยมากนะครับว่าการดูดวงบ่อยๆเนี่ยนะครับมันจะมีผลเสียอะไรไหมครับอาจารย์ หรือการดูดวงบ่อยๆเนี่ยมันมีผลทำให้ดวงมันตกลงมากกว่าเดิมไหมหรือว่าบางทีเรียกว่าดวงช้ำไหมนะครับก็วันนี้ผมจะมาตอบคำถามนี้กัน สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาตอบคำถามที่ถามเข้ามาเยอะมากเลยว่าเราควรจะดูดวงกันถี่ขนาดไหนเราควรจะเว้นระยะกับการดูดวงแต่ละครั้งนานขนาดไหนการดูดวงบ่อยๆส่งผลให้ดวงช้ำส่งผลให้ดวงตกหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตอบแบบสั้นๆเลยเนี่ยนะครับด้วยตรรกะและความคิดส่วนตัวย้ำว่ามันเป็นความคิดและตรรกะส่วนตัวของผมนะครับผมขอตอบเลยว่าการดูดวงบ่อยๆไม่ได้ส่งผลให้ดวงช้ำไม่ได้ส่งผลให้ดวงของคุณตกมากขึ้นมันมีตรรกะอะไรที่มาตอบคำถามกับเรื่องนี้ได้นะครับผมอยากให้ลองนึกตามของผมนะครับถ้าคุณมองว่าการดูดวงก็คือการที่ดวงของคนคนหนึ่งถูกพยากรณ์ถูกทำนายโดยหมอดูอันนี้เรียกว่าการดูดวง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณรู้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของใครสักคนหนึ่งเนี่ยคุณก็จะสามารถรู้ดวงเขาและบางทีคุณก็จะสามารถเอาดวงนั้นไปให้หมอดูทำนายได้โดยที่เจ้าตัวเองอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นคนไปดูดวงเองด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นลองมองในมุมที่ตามผมนะครับก็คือถ้าเกิดสมมติเกิดคุณมีเหตุการณ์อะไรที่ไม่ค่อยดีเกิดขึ้นหรือจะเรียกว่าจังหวะดวงไม่ดี ก็จะมีนอกจากตัวคุณเองที่จะต้องไปดูดวงก็จะมีพ่อมีแม่มีเพื่อนมีพี่มีน้องมีคนรู้จักของคุณที่หวังดีกับคุณก็จะนำเอาดวงของคุณเนี่ยไปให้หมอดูดูให้เช็คให้เพื่อจะมองหาทางออกหรือมองหาเหตุการณ์อะไรในมุมที่มันมีโอกาสจะดีขึ้น นี่แค่คนธรรมดาอย่างเราๆท่านๆนะครับนั่นจะเห็นว่ามันก็จะมีการดูดวงนะครับหลายครั้งเลยในช่วงเวลา1เดือน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราลองนึกตามนะครับว่าถ้าเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญนะครับมีอำนาจสูงนะครับมีหน้าที่สูงนักธุรกิจสูงนักการเมืองผู้บริหารใหญ่ๆอะไรเนี่ย เขาเองเนี่ยจะต้องมีการดูดวงส่วนตัวของเขาเองในการทำอะไร และคนที่จะต้องเข้ามาสัมพันธ์กับเขาก็จะต้องนำเอาดวงของคนเหล่านี้เนี่ยไปหาจังหวะหาโอกาสกับการจะเข้ามาคุยเข้ามาเจรจา ซึ่งแน่นอนครับในเดือนเดือนหนึ่งดวงนี้ก็จะถูกดูไปหลายครั้งเหมือนกันและยิ่งสำหรับบางคนที่มีความโดดเด่นในดวงมีเหตุการณ์อะไรเด่นๆที่เกิดในดวงเนี่ยก็จะถูกกลายเป็นดวงครูของบรรดานักโหราศาสตร์ที่จะต้องเรียนรู้ด้วย ซึ่งคนเหล่านั้นเนี่ยนะครับดวงของเขาเนี่ยจะถูกดู บ่อยมาก เพราะฉะนั้นถ้าดวงมันช้ำได้ดวงมันตกได้ แสดงว่าคนเหล่านั้นก็จะสามารถดวงตกได้จากการกระทำของคนอื่นได้เหมือนกัน ซึ่งมันก็ดูไม่สมเหตุสมผลจริงไหมครับ และอีกกรณีหนึ่งถ้าจะทำให้คุณเห็นชัดนะครับ เพราะผมเองเนี่ยเป็นหมอดูก่อนที่จะเป็นหมอดูผมก็ต้องมีการเรียนฝึกดูดวง หมอดูทุกคนแหละครับ เวลาที่เรียนเรื่องการดูดวง เขาก็จะต้องมีการดูดวงตัวเอง แทบจะทุกวัน จะเรียกว่าทุกวันก็ได้ เพื่อสังเกตการเคลื่อนย้ายของดวงดาวว่าดาวไปอยู่ตำแหน่งนี้เกิดผลกระทบอย่างไร เพราะฉะนั้นหมอดูทุกคนแทบจะต้องดูดวงตัวเองทุกวันในช่วงที่เรียน นั่นแสดงว่าหมอดูส่วนใหญ่ก็จะดวงตกและก็ดวงช้ำกันหมดอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อจะให้คุณเกิดความสบายใจที่คุณมองว่าการดูดวงเดือนหนึ่ง 4-5 ครั้ง มันถี่เกินไปหรือเปล่าหมอดูเนี่ยดูดวงตัวเองทุกวันนะครับ น่าจะถี่กว่าคุณอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อความสบายใจผมมองว่าการที่คุณคิดว่าคุณดูดวงตัวเองถี่ก็อาจจะไม่ถี่เท่ากับหมอดูก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือผมมองว่าการดูดวงบ่อยๆ การดูดวงถี่ๆเพื่อถ้าเราจะต้องการตัดสินใจอะไรที่มันสำคัญสำคัญมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจ ผมเลยมองว่ามันไม่ได้ส่งผลเสียอะไรให้ดวงช้ำให้ดวงมีเรื่องของความตกต่ำอะไรนะครับ ถ้าคุณมีกำลังกับการจะเสียค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ กับการดูดวง ก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไร แต่ทำไมหมอดูบางท่านถึงได้บอกว่าการดูดวงบ่อยๆ มันส่งผลให้ดวงช้ำส่งผลให้ดวงตกนะครับ ผมมองว่าอาจจะเป็นความหวังดีที่หมอดูเนี่ยเขาอาจจะหวังดีกับคุณก็คือ เวลาที่คุณส่วนใหญ่คนที่ดูดวงบ่อยๆ ก็เพราะว่าดวงตัวเองยังไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไปดูในช่วงจังหวะถี่ๆที่ดวงดาวมันไม่ได้มีการเคลื่อนย้ายอะไรทำให้มันไม่ได้มีโอกาสกับการจะมีอะไรเหตุการณ์อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปในมุมที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นคำทำนายที่ออกมามันก็จะยังเป็นคำทำนายที่ส่งผลในทางที่ไม่ค่อยดี เวลาที่คุณไปดูดวงแล้วเจอคำทำนายไม่ดี แล้วไปดูซ้ำแล้วก็ยังเจอคำทำนายไม่ดี เพราะฉะนั้นไอ้ส่วนที่มันจะช้ำเนี่ยมันไม่ใช่ดวงของคุณหรอกครับ มันจะเป็นความรู้สึกของคุณ และไอ้ส่วนที่มันจะตกเนี่ยมันไม่ใช่ดวงของคุณหรอกครับ มันก็จะเป็นจิตของคุณนี่แหละที่ตก เพราะฉะนั้นหมอดูเขาอาจจะหวังดีกับคุณ และกำลังจะบอกว่าเวลาที่คุณดูดวงถี่ดูดวงบ่อย บางทีมันอาจจะบ่มเพาะอุปนิสัยกับการที่คุณคาดหวังกับการให้คนอื่น มาช่วยกับการตัดสินใจอะไรต่างๆ ในชีวิตของคุณมากขึ้นก็ได้ มันอาจจะทำให้หลาย ๆ เรื่องคุณเริ่มบ่มเพาะนิสัยกับการไม่ค่อยกล้าตัดสินใจอะไรด้วยตัวเอง นี่คือในมุมที่ดีที่ทำไมหมอดูไม่ค่อยอยากให้ดูดวงถี่นะครับหรือสำหรับบางคนที่ไม่ชอบการดูดวงอยู่แล้วหรือไม่ค่อยชอบเรื่องหมอดูอยู่แล้วก็อาจจะมองว่าหมอดูเนี่ยแหละ play safe เพราะว่าหมอดูเพิ่งจะทายไปและถ้าเกิดมาดูอีกบางทีหมอดูจำไม่ได้ว่าทำนายอะไรไปเดี๋ยวไม่เหมือนเดิมมันก็จะดูไม่ค่อยดูน่าเชื่อถือก็อันนี้ก็อาจจะห้ามไม่ได้สำหรับบางคนที่มีมุมมองแบบนั้นนะครับแต่ผมอยากจะตอบตรงจุดนี้ว่าจริงๆเนี่ยการดูดวงในลักษณะที่มันเป็นศาสตร์เป็นโหราศาสตร์มันจะมีสมมุติฐานมีทฤษฎีมีกฎเกณฑ์อะไรที่มันดูมีความชัดเจนอยู่พอสมควรมันมีเรื่องของการเดินทางเคลื่อนย้ายของดวงดาวที่มีระยะเวลาพอสมควรมีความชัดเจนเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำนายในช่วงไหนมันก็จะมีหลักเกณฑ์ในการทำนายที่มันจะมีกฎเกณฑ์การทำนายที่มันมีความชัดเจนในด้านนั้นถ้าเกิดคุณไปดูในช่วงที่ทีๆแต่ดาวมันไม่มีการเคลื่อนย้ายยังไงสักการทำนายมันก็จะต้องออกมาในรูปแบบเดิมนะครับอันนี้ตอบสำหรับบางคนที่มองว่าหมอดูกลัวทายไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นสรุปท้ายสุดย้ำว่าเป็นความคิดเห็นของผมกับตรรกะของผมการดูดวงบ่อยๆไม่ได้ส่งผลเสียกับทำให้ดวงช้ำไม่ได้ส่งผลเสียกับทำให้ดวงตกถ้าคุณมีกำลังหรือคุณไม่ได้รู้สึกเสียดายเงินคุณก็สามารถจะดูถี่เท่าไรก็ได้ตามที่คุณอยากจะดู และถ้าเกิดคุณกลัวว่าการดูดวงของคุณถี่มีหลายๆคนที่ดวงของเขาดูถี่กว่าคุณเยอะ เพื่อความสบายใจนะครับถ้าคิดว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณที่คิดว่ามีความกังวลอยู่ว่าเป็นคนติดกับการดูดวงมากเกินไปหรือเปล่าดูดวงถี่เกินไปหรือเปล่าเขาก็อาจจะได้มีความสบายใจมากขึ้น แล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อูรู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ